วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมวันปีใหม่และวันคริสต์มาส โดยดอกเตอร์บุรินทร์ สารีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และนำคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ร่วมทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยในกิจกรรมได้จัดกิจกรรมประดิษฐ์การ์ดปีใหม่ และซานต้าของหนู เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วม อีกทั้งจัดกิจกรรมการละเล่นต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก เกิดความเพลิดเพลินสนุกสนาน นอกจากนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนของขวัญ โดยได้รับการสนับสนุนของขวัญ อาหาร ไอศกรีม และน้ำดื่ม จากผู้ใหญ่ใจดี เพื่อให้น้องๆคนพิเศษ ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับความสุขในวันปีใหม่